พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
เครือข่ายคอมพิวเตอร์ การค้นหาข้อมูล การติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต การส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ การติดต่อสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์ ตัวชี้วัด ใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูล ติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกัน ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล 1. เครือข่ายคอมพิวเตอร์ การใช้คอมพิวเตอร์ค้นหาข้อมูล เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการเรียนรู้เป็นอย่างมาก เพราะนักเรียนจำเป็นต้องใช้ข้อมูล เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจในเรื่องต่างๆของบทเรียน การค้นหาข้อมูลด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ทำได้หลายรูปแบบ เช่น ค้นหาข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่กำลังใช้งาน ค้นหาข้อมูลจากเครือข่ายคอมพิวเตอร์ หรืออินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต หมายถึงการเชื่อมต่อกันระหว่างเครือข่าย โดยเชื่อมโยงภายใต้มาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้สื่อสารกันได้ ซึ่งมีทั้งเครือข่ายขนาดเล็กที่มีคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อเพียงไม่กี่เครื่อง และเครือข่ายขนาดใหญ่ที่มีคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกันทั่วโลก โดยคำว่าอินเทอร์เน็ตมาจากคำสองคำ คือ inter และคำว่า net คำว่า inter หมายถึงระหว่าง และ net มาจากคำว่า network หรือเครือข่าย สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ 2 วิธี ดังนี้ 1. การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยใช้สาย 2. การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไม่ใช้สาย 7 ประโยชน์จากการใช้อินเทอร์เน็ต เมื่อคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ การติดต่อสื่อสารต่างๆทำได้สะดวกขึ้น มีบริการต่างๆบนอินเทอร์เน็ตมากมาย ทำให้เราใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตในด้านต่างๆ เช่น World Wide Web 1. ใช้เป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูล สามารถค้นหาข้อมูลที่เราต้องการได้มากมาย 2. ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ 3. ใช้ติดต่อสื่อสารโดยการพิมพ์ข้อความ ภาพ เสียง หรือไฟล์ข้อมูล 4. ใช้เผยแพร่ผลงานของตนเองได้ 5. ใช้เป็นแหล่งบันเทิง สามารถดูภาพยนตร์ ฟังเพลง อ่านหนังสือ และเล่นเกมได้ 6. ใช้สั่งซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆผ่านระบบอินเทอร์เน็ต 7. ใช้สื่อสารแลกเปลี่ยนความรู้